คุณผู้ชมครับยังคงติดตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของเส้นทางบุหรี่เถื่อนภาคใต้นะครับบุหรี่หนีภาษีหลังจากที่นำเสนอติดต่อกัน2วันวันนี้เป็นวันที่3ทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ยังติดตามเรื่องของบุหรี่เถื่อนครับที่ตอนนี้มีการเปิดร้านขายอย่างโจ่งแจ้งในภาคใต้ โดยวันนี้ผู้สื่อข่าวได้แกะรอยเส้นทางนะครับเส้นทางลักลอบนำเข้าบุหรี่เถื่อน ส่วนใหญ่มาทางทะเลครับโดยใช้วิธีเรือใหญ่จอดลอยลำแล้วก็เอาเรือเล็กเนี่ยวิ่งไปรับนะติดตามการแกะรอยเส้นทางลักลอบนำเข้าบุหรี่เถื่อน จากรายงานคุณเจี๊ยบพรทิพย์ช่วงนี้ครับ
นี่คือบุหรี่เถื่อนจำนวน 312 คัตตอน ของกลางที่กรมศุลกากรสตูลทำการยึดได้ หลังขบวนการใช้วิธีขนส่งสินค้าผ่านบริษัทเอกชน โดยมีปลายทางไปพื้นที่ 3 จังหวัดภาคใต้
เราจึงขอ อนุญาตบริษัทขนส่งเอกชน ขออนุญาตตรวจสินค้า ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ เพราะเนื่องจากว่าเขาต้องรับผิดชอบในความเสียหายของสินค้า แต่เราก็ต้องขอความ อนุเคราะห์ เพราะว่า ถ้าหากปล่อยออกไปล็อตนี้ก็จะเป็นจำนวนมาก ก็เลยขออนุญาตเปิดกล่องสินค้า ซึ่งด้านหน้าก็ไม่ได้สำแดงว่าเป็นสินค้า เป็นขนม ไม่ได้สำแดงว่าเป็นบุหรี่นะครับ ก็เลยทำการขออนุญาตเปิดค้นโดยเลือกกล่องที่มีลักษณะคล้ายๆกัน มาเปิด พอเปิดปุ๊บก็จะเจอบุหรี่ต่างประเทศจำนวนมาก ตรงนี้เราจึงขออนุญาตจับกุมแล้วให้ทางบริษัท ภาคขนส่งเอกชนช่วยเป็นพยาน
จากข้อมูลการข่าวพบว่าปี 2565 เครือข่ายลักลอบบุหรี่เถื่อน จะเปลี่ยนบริษัทขนส่งไปเรื่อยๆ เพื่อหลบเลี่ยงการจับกุม เส้นทางลักลอบนำบุหรี่เถื่อนเข้าประเทศไทยพบว่ามีการลักลอบทั้งทางบกและทางทะเล
พื้นที่ในความที่จะ อาจจะมีการลักลอบได้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ที่ได้ข่าวมาเนี่ยก็จะเข้าทางช่องทางทางธรรมชาติบ้างทางบก ส่วนทางทะเลเนี่ยอาจจะเข้าทางท่าเรือที่เป็นท่าเรือของภาคเอกชนเขาหรือประชาชนทั่วไป ในส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นพื้นที่ในการที่จะลักลอบเข้ามาที่จังหวัดสตูลได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะมาทางด้าน ทางด้านจังหวัดตรังก็ดี หรือมาทางรัตภูมิก็ดี ตรงนี้ก็เป็นอาจจะเข้ามาที่จังหวัดสตูลได้เช่นกัน
ข้อมูลนี้สอดคล้องกับกองร้อยทหารราบที่ 5021 หน่วยงานเฝ้าระวังชายแดน ที่เคยจับกุมขบวนการลักลอบเมื่อ 4 ปีที่แล้ว พบมีพฤติกรรมนำบุหรี่เถื่อนปะปนในเรือบรรทุกสินค้า ซึ่งมีเรือที่ทำเรื่องของใบผ่านส่งสินค้าไปต่างประเทศ แต่มาลอยลำในน่านน้ำเปิด บุหรี่จากเรือสินค้าเหล่านี้มาจากประเทศกัมพูชา และมีเรือสินค้าที่มาจากประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย และมีประเทศไทยเป็นทางผ่าน และมาลอยลำเหนือเกาะบุโหลน จากนั้นจะมีเรือสปีดโบ๊ทมาขนบุหรี่กลับไปขึ้นท่าเรือเอกชน หรือตามช่องทางธรรมชาติ
มาในส่วนของปะปนกับเรือสินค้าที่แบบเป็นเรือสินค้าที่มีการแซมเข้ามาเท่านั้นครับ
อ๋อเขามาจอดตรงไหนอะคะที่เข้ามา
แต่ว่า คือ คือจากพฤติการเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วนะครับถ้าแบบย้อนไปเมื่อ4
ค่ะ
ปีปี60นะครับส่วนใหญ่คือจะเข้าบริเวณคลองตรงนี้ พื้นที่ตันหยงโปคือจะเข้าพื้นที่ตอนในไปเลยครับเพราะว่าจากพื้นที่จากแนวชายแดนตรงนี้คือเรา มีการตรวจเข้มของเจ้าที่เขาก็เลย พฤติกรรมดัดแปลงไปคือนี่คือเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับก็คือจะอยู่บริเวณโซนนี้เป็นหลักครับเพราะว่าหนึ่งคือเป็นพื้นที่ที่เข้าไปพื้นที่ตอนในส่วนใหญ่เรือลำพวกนี้
ค่ะค่ะ
คือจะมีความเร็วมากกว่าเรือของทางรัฐ
อืม
เพราะว่าเรือที่พบเห็นเนี่ยจะประมาณ200ถึงเครื่องหนึ่งคือ 250 แรงแต่ว่าประมาณ
ค่ะ
3-4 เครื่อง
อืม
คือความเร็วในการวิ่งเนี่ยคือค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ คือมันค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าเจอซึ่งหน้าเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะติดตามยากนอกจากเข้ามาพื้นที่ตอนใน
ค่ะ
ที่มีที่แบบว่า ช่วงน้ำลงนะครับแต่ว่าคือช่วงนี้คือข้อจำกัดเนี่ยมีอยู่ที่ว่าช่วงน้ำขึ้นน้ำลงตรงนี้คือข้อจำกัดครับ
ส่วนในระยะหลังกลุ่มขบวนการปรับเปลี่ยนจุดขึ้นเรือไปทางจังหวัดตรังมากขึ้น
สตูลเนี่ยอยู่ติดกับตรังครับ
ค่ะ
เสร็จทีนี้คือต้องดูว่า สินค้าเหล่านี้คือจะขึ้นทางไหนและคือจะปลอดจากเจ้าหน้าที่ในการตรวจตรามากมากครับ
ค่ะ
เพราะว่าจากตรงนี้จากจุดตรงนี้ผ่านเข้าเขตตรังเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 10-15 นาทีถึงจะเข้าพื้นที่ตอนบนแล้วครับ
อืม อ๋อแสดงว่าไปตรังก็ได้
ครับไปตรังไปกระบี่ไปภูเก็ตนี่คือขึ้นได้หมดเลยครับ
ค่ะจะเข้าสตูลก็ได้
ครับ
ส่วนช่องทางธรรมชาติที่เป็นทางเท้าตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียมี 13 หลักเขต ทีมข่าวได้เดินเท้าติดตามภารกิจของทหารลาดตระเวนบริเวณด่านศุลกากรวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล นี่คือหลักเขตชายแดนไทยและมาเลเซียจุด 8B ที่จังหวัดสตูลค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งไทย หลังกำแพงคือมาเลเซีย ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางธรรมชาติที่มักมีการลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย โดยใช้วิธีการแบบกองทัพมดนะคะ ซึ่งกองทัพมดนั้นจะแบกกระเป๋านะคะ มีสินค้าอยู่ภายในน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลกรัมเดินจากฝั่งมาเลเซียมาถึงชายแดนอยู่ที่ประมาณ 500 เมตร และเดินจากฝั่งไทยค่ะ ไปถึงที่ถนนเนี่ยระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร เส้นทางเป็นเส้นทางเขาค่ะ ระหว่างทางลาดตระเวนนั้น เราพบบันไดลิงที่กลุ่มเครือข่ายลักลอบเข้าเมือง ได้มีการต่อไว้เพื่อปีนเข้าออก และเราได้พบชายที่คาดว่าเป็นชุดดูทาง ซึ่งได้รีบเดินหนีไปทางฝั่งมาเลเซีย ข้อมูลการจับกุมบุหรี่เถื่อนในพื้นที่จังหวัดสตูลพบว่าปี 2562 ถึงปี 2566 กรมศุลกากรสกัดจับบุหรี่เถื่อนได้ 1,069,404 มวน ส่วนตำรวจสามารถจับได้ 484,084 มวน ด้านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสตูลระบุว่าได้จัดกำลังชุดสืบสวนเฉพาะกิจ ซึ่งยอมรับว่ามีคนลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาทั้งทางบกและทางทะเล ซึ่งในวันนี้ได้มีปฏิบัติการร่วมกับภาคี เพื่อลาดตระเวนเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย โดยยอมรับว่าจังหวัดสตูลมีเส้นทางหลายจุดที่สามารถลักลอบลำเลียงหลบเลี่ยงสายตาเจ้าหน้าที่ได้ง่าย
เนื่องจากว่าทางสตูลเนี่ยนะครับมีชายแดนติดทะเลเนี่ย150 กว่ากิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีจุดที่สามารถที่จะกระทำความผิดแล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่สามารถไปตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนเนี่ยเยอะมากติดต่อทางทะเลแล้วก็จะมีท่าเรือเล็กๆนะครับที่จะเข้าเป็นท่าเรือของภาคเอกชนเพราะฉะนั้นการตรวจสอบก็จะ ยากนิดหนึ่งนะครับที่จะให้ครอบคลุมครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวสำรวจพบว่าร้านบุหรี่เถื่อนในพื้นที่จังหวัดสตูลยังคงเปิดหลายมีมากกว่า 23 ร้าน พรทิพย์ม่วงใหญ่ Workpoint News รายงาน
นี่คือแกะรอยเส้นทางบุหรี่เถื่อนลักลอบหนีภาษีรวมไปถึงบุหรี่ปลอมสแตมป์ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลนะครับแล้วก็อาจจะมี เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ